Stand up, please.
Good afternoon, teacher.
Good afternoon, teacher.
Good afternoon. How are you today?
I'm fine, thank you.
I'm fine, thank you. And you?
I am fine. Sit down, please.
Thank you, teacher.
Thank you, teacher.
ครั้งที่แล้วเรียนเรื่องอะไรนะ Present อะไร
Present simple tense.
Present simple คราวนี้เรียน present continuous Present continuous คืออะไรให้ทาย มันเป็น tense ที่บอกว่าเรากำลังทำอยู่ตอนเนี้ยเล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตอนนี้ในขณะที่พูดอยู่ Present แปลว่าปัจจุบัน Continuous ก็คือกำลังดำเนินอยู่ Continuous โครงสร้างของมันมีอะไรบ้าง รู้ไหม ประธาน ประธานตัว S เขียนย่อ S คือ subject ประธาน ตามด้วย verb to be verb to be มีกี่ตัว
สาม
สามตัวมีตัวอะไรบ้าง
มี is am มี
มี is มี am มี
มี is มี
are
am แล้วก็มี are แต่ไม่ใช่ให้เลือกสามตัว ไม่ใช่ทั้งสามตัวให้เลือกมาตัวหนึ่ง มันจะต้องสอดคล้องกับประธาน อันนี้คือโครงสร้างตามด้วยกริยาเติม ing กริยาเติม ing ถ้าประธานเป็นเอกพจน์ เอกพจน์คืออะไร
เอกพจน์คือมีหนึ่ง
มีหนึ่งคนหนึ่งเดียว
หนึ่งเดียว
อย่างเช่น he he คืออะไร
He คือ
เขา
ผู้ชาย
เขาผู้ชาย แล้วก็ she เขาผู้หญิง
Her Her ผู้หญิง
ผู้หญิง แล้วก็ it it แปลว่า
มัน
มันใช้แทนสัตว์หรือสิ่งของ หรือชื่อคนชื่อเดียวก็ได้ อย่างเช่น face face คนเดียว หรือแมวตัวเดียวก็เป็น the cat อันนี้คือประธานที่เป็นเอกพจน์ใช้ verb to be อะไร is หรือ am หรือ are
Is
ใช้ is ใช่ใช้ is is ตามด้วยกริยา ing คำกริยามีเยอะแยะเลย มีคำว่าอะไรบ้างคำกริยาที่แสดงอาการ
Play เล่น
Playing.
Play ใช่ play play ถ้าเติม ing ก็จะเป็น
Playing.
playing อะไรอีก sleep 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 แปลว่านอนหลับ sleeping dance dance เต้น เต้นก็เป็นคำกริยา dance จริงๆต้องมีตัว e แต่เราตัด e ออก ถ้าคำไหนลงท้ายด้วย e ต้องตัด e ออก เป็น dancing ไม่ต้องมี e dancing อย่างนี้ dancing ถ้าเราจะบอกว่าเฟสกำลังเดินอยู่บนถนน แต่งว่าไง เฟสกำลังเดิน
เฟซ
Face
วอล์กกิ้ง
is walking.
เฟส is walking walking เฟส is walking on the street street คือถนน อันนี้คือประธานที่เป็นเอกพจน์คือมีคนเดียว ต่อไปที่เป็นหลายคนบ้าง อย่างเช่น we we แปลว่า
พวกเรา
พวกเราหลายคน they they พวกเขา แล้วก็ you พวกคุณ หรือคุณก็ได้ ใช้ is หรือ am หรือ are
ใช้ R
ใช้ are ใช่ ใช้ are หลายคนใช้ are ชื่อคนหลายคนก็ใช้ are อย่าง Pop and Face and ต้า and ฟาสอะไรเงี้ย ใช้ are ตามด้วยกริยา ing เหมือนเดิมคำว่าอะไรดีกริยาที่เป็นกริยากำลังเรียนได้ไหมกำลังเรียนก็เป็น studying studying ing studying แล้วก็สุดท้ายคือ I ใช้คู่กับอะไร
And
I am I am I am
Eating
eating ฉันกำลังกินข้าวเที่ยง ข้าวเที่ยงคืออะไร
เนี่ย
ตัว L นำหน้าข้าวเที่ยง
Lunch
lunch I am eating lunch ฉันกำลังกินข้าวเที่ยง งงไหม
ไม่งง
เดี๋ยวจะให้ออกมาหมุนสุ่มคำกริยา พอหมุนได้คำไหน สมมุติได้คำว่า sit เดี๋ยวครูจะถามว่า what is he doing ก็คือเขากำลังทำอะไรอยู่ แล้วจะให้หนูตอบเป็นประโยคตามโครงสร้าง เอาประธานขึ้นก่อน He is sitting ถ้ามันหลาย คนก็ต้องใช้ประธานให้ถูกเข้าใจไหม Understand ไหม Do you understand?
Yes.
มาใครจะมาหมุนสุ่มคนแรก ตามเลขที่ก็ได้ใครเลขที่หนึ่ง
ใคร
ง่ายๆเองหมุนหมุนพอเจอคำไหนก็พูดตามโครงสร้าง
ไป
เฟสมาทำเป็นตัวอย่าง What is he doing? พูดเลยเป็นประโยค
He is jumping.
โอเค He is jumping ถูกต้อง ไปมาต่อ บาสมาบาส ออกมา What are they doing?
They are.
They are dancing ใช่เขากำลังเต้นพวกเขากำลังเต้น เอาอีกสองคน อีกสองคนมา เกมเกม เกมแล้วก็บาส What is he doing? He is sitting. มาอีกสักคนหนึ่ง บาส What is he doing? What is he doing?
He is
He is flying ใช่